เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ท่านผู้ชม พอตื่นมาจากห้องพักนี่มองลงไปเปิดประตูห้องนี่ก็จะเห็นเลยครับ ปาก
เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมพักอยู่ที่จันจิรารีสอร์ท ปากแม่น้ำชุมพร จังหวัดชุมพรครับ พอเปิดประตูห้องออกมาเนี่ยท่านผู้ชมก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย เกาะที่อยู่ตรงหน้าคือเกาะมัตตพลนะครับ ปากแม่น้ำชุมพรเนี่ยนะครับท่านผู้ชม สวยสงบสะอาด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยท่านผู้ชมครับ มันก็แล้งไปทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆของประเทศไทย รวมถึงภาคใต้ ซึ่งมีเคยมีคำกล่าวว่าฝนแปดแดดสี่ แต่ปีนี้ไม่ใช่ละครับ โอ้โห แล้งกันทั่วถึงเลยละครับ แม้แต่ ชุมพร จังหวัดทางภาคใต้สุราษฎร์ธานี แล้งหมดละครับ นี่ปากแม่น้ำชุมพรครับ จันจิรารีสอร์ท แล้วก็เกาะมัตตพล ออกบรรยากาศดีมากเลยครับ เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สวยงามสงบมากเลยนะครับ เนี่ยสะอาดเรียบร้อยดีทีเดียวครับ ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปขึ้นภูเขามัดซี เป็นที่จุดชมวิว แล้วก็จะไป ไหว้กรมหลวงชุมพร ที่หาดทรายรีล่ะครับ แล้วก็ ไปต่อไปสุราษฎร์ธานี ท่านผู้ชม ขับรถไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ วันนี้ เที่ยวไทยสุขใจนะ สงบดี ขนาดวันนี้วันอาทิตย์นะ ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ ครับ
คำขวัญของจังหวัดชุมพรก็คือ ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก เราบอกไว้ครบเลยนะครับว่ามีเสด็จในกรมนะครับ กรมหลวงชุมพร แล้วก็มีรังนกนางแอ่นนะครับ มีหาดทรายรี แล้วก็มีไร่กาแฟ นี่พระอาทิตย์ขึ้นที่หาดทรายรีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขึ้นไปบนยอดเขามัดซี ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นจุดที่ใครมาชุมพรก็ต้องขึ้นไปบนเขามัดซี เพื่อไปดูจุดชมวิว และหลังจากนั้นก็จะไปไหว้ ศาลกรมหลวงชุมพร ท่านผู้ชมครับปกติตามปากน้ำต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่คึกคักจอแจจอกแจ๊กนะครับแต่ว่าที่ปากน้ำชุมพรเนี่ยสงบเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยสวยงามสะอาดตาทีเดียวนะครับเขาที่เห็นอยู่นั่นแหละครับยอดเขามัดสีเดี๋ยวจะขึ้นไปที่นั่นนะครับตรงนี้ก็เป็นตำบลปากน้ำชุมพรครับท่านผู้ชม ขับรถเรียบทะเลไปครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยบรรยากาศยามเช้านี่น่าเดินมากแต่แปลกใจว่าทำไมไม่ค่อยมีคนมาเดินออกกำลังกายกันยามเช้าแบบนี้มีไม่ค่อยเยอะนะครับน้อย แต่ว่าก็เงียบสงบสวยงามครับ จะขึ้นไปบนยอดเขามัดซีละครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ย พระองค์เป็นบิดาแห่งทหารเรือไทย หรือเรียกกันว่าเสด็จเตียหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าหมอพรศาลของพระองค์เนี่ยนะครับมีถึงสองร้อยสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศไทยเช่นที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่จังหวัดชุมพรโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ที่อำเภอสัตหีบจังหวัด Cholburi หรือที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอสัตหีบและที่ตำหนักหาดทรายรีจังหวัดชุมพรเพราะฉะนั้นที่นี่จึงมี พระตำหนัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งหลังจากที่ขึ้นไปบนยอดเขามัดซีแล้วก็จะไปที่ศาลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยนะครับเป็นพระพระโอรสองค์ที่ยี่สิบแปดของรัชกาลที่ห้าท่านผู้ชมไปเดี๋ยวขึ้นไปบนยอดเขากันครับวิวสวยมากเลยที่นั่น บนยอดเขามัดซีนะท่านผู้ชมเนื่องจากมันเป็นยอดเขาที่ค่อนข้างจะสูงและก็ชันพอสมควรนะครับเพราะนั้นจะต้องมีรถที่มีสมรรถภาพสมรรถนะนะครับไม่ใช่สมรรถภาพสมรรถนะเบรกให้ดียางที่ดีนะครับถ้าหน้าฝนลื่นๆเนี่ยก็อันตรายที่จะขึ้นไปนะครับ ก็นี่ก่อนที่จะขึ้นไปก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นเรียบชายหาดไปเรื่อยๆนะครับแหมจริงๆแล้วเนี่ยก็อดที่จะ ตัดไม่อยากจะตัดภาพออกไปเลยเพราะมันเป็นภาพบรรยากาศยามเช้าที่สวยงามมากเลยท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมครับบรรยากาศแบบนี้นะทำให้ผมนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งก็คือเพลงทะเลงามซึ่งประพันธ์โดยท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระพีสาคลิกนะครับชื่อเพลงทะเลงามผมร้องไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับฟังกันเลยครับทะเลงาม
ยามแสงทองส่องฟ้า งามตา นภาพรางพราวแสงแดงเหลืองเรืองสกาวหมู่เมฆขาวเหลือบสีทอง ดูหาดทรายชายน้ำช่างงามเมื่อยามได้มองคลื่นสาดกระเซ็นเป็นฟองวิ่งขึ้นต้องหาดทรายงาม และเห็นเรือใบน้อยล่องลอยบนน้ำสีครามหมู่นกต่างโผบินตามละลอกคลื่นน่าชื่นชม ดูทะเลยามนี้ช่างมีแต่ความรื่นรม แม้นใคร ได้มานั่งชมกล่อมอารมณ์ให้ชื่นช่ำ
ดูทะเลแล้วก็ขึ้นบนยอดเขามัทรีกันครับ
ขึ้นมาบนจุดชมวิวเขามัทรีละครับท่านผู้ชมก็มองเห็นวิวเนี่ย สวยงามมากเลย เห็นหาดทรายเนี่ยโค้งไปทางนี้นะครับเนี่ย
บนยอดเขาจุดชมวิวเขามัทรีเนี่ยวิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นทะเลโค้ง ไปแต่ไกลเลยครับแล้วก็แสงยามเช้านี่สวยงามมากจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ขึ้นมายืนชมวิวอยู่บนยอดเขาเนี่ยรื่นเริงบันเทิงใจมากครับบนยอดเขานี่ก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิด นี่ครับมองเห็นทะเลสวยงามมากมีเรือประมงเล็กๆจอดอยู่ทางด้านล่างครับ
อืม พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ ตามสบายรีสอร์ทอันนี้ก็เนี่ยบนยอดเขาก็จะมีสภาพแบบนี้ครับ ตอนนี้มีคนขึ้นมาก่อนหน้าเรารถตู้หนึ่งคัน ดวงจันทร์ยังไม่ตก นี่มันยอดเขามัทรีครับมีร้านกาแฟด้วยแต่ยังไม่เปิด ร้านกาแฟสดถ้ำสิงเขามัทรี ขอถ่ายรูปตัวเองเป็นที่ระลึกบนยอดเขามัทรีนะครับวันนี้ เอ่อยี่สิบแปด เมษายนครับ โอ้อากาศดีมากบนยอดเขาเดี๋ยวผมพาไปดูมองตัวเมืองนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก็แล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับอย่าว่ากันนะครับเราต้องเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะได้ไปอีก เที่ยวยามชราแบบนี้ช่างมีความสุขเหลือเกินครับ
ครับบนยอดเขามัทรี ก็โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอเดินชมรอบๆ ตรงนี้ก็เป็นศาลา ศาลาเกี่ยวกับอะไรนะข้างบน
ข้างบนเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ วิวสวยแล้วเมื่อขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยท่านผู้ชมมองลงไปด้านล่างเนี่ยสามร้อยหกสิบองศา เราจะเห็นตัวเมืองปากน้ำชุมพรเนี่ยทางอยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็สวยงามงดงามและทางด้านบนเนี่ยก็ยังมีการก่อสร้างด้วยนะครับเนี่ย พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิมครับ
เรือใบน้อยล่องลอยบนน้ำสีครามหมู่นก ต่างโผบินตามละลอก
เห็นหมู่บ้านเห็นเรือประมงอยู่ทางด้านล่างนะครับท่านผู้ชมเป็นวิวทิวทัศน์ที่ยามเช้าแบบนี้สวยมากทีเดียวครับ
แต่ความรื่นรม แม้นใคร ได้มานั่งชมกล่อมอารมณ์ให้ชื่นช่ำ
ใช้เวลายืนชมอยู่ด้านบนเนี่ยนานพอสมควรทีเดียวนะครับท่านผู้ชมใจหนึ่งก็อยากจะรอร้านกาแฟเปิดแต่ว่าใจหนึ่งก็อยากจะรีบไป ไหว้ศาล กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับเอาเป็นว่าอ่ะดูไปเพลินๆก่อนก็แล้วกันนะครับเรามีเวลาทั้งวันวันนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพรครับ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้าแล้วก็ไปไหว้ เสด็จเตี่ยนะครับ
รูปด้านบนก็เป็นพระมหาโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์ กวนอิม นะอันนี้ก็ สร้างอยู่บนยอดเขานี้ ยิ่งมาบนยอดเขาเนี่ย เราจะเห็นจุดที่เราได้เห็นวิว อ่าว สวยมากเลย นะขอถ่ายภาพนิ่งแล้วกันเนี่ย ยิ่งมามองด้านนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นวิวของเมืองชุมพรกว้างไกล โอ้แต่เมืองชุมพรเนี่ยอยู่ห่างจากปากน้ำชุมพรไปประมาณตั้งยี่สิบกว่ากิโลครับ ตรงนี้มันเป็น ตำบลปากน้ำชุมพร นี่เราก็จะเห็นเนี่ยครับ ปากน้ำชุมพรเนี่ยเขาทำเขื่อนกั้นปากน้ำไม่ให้ไหลลง ทะเลไทยเนี่ยนะครับทะเลจีนใต้ไปทางโน้นโอ้โหวิวสวยครับท่านผู้ชม นี่โดยเฉพาะมันมีดอกลีลาวดีเนี่ยดอกลั่นทมบานอยู่ตรงนี้เนี่ย สวยทีเดียว ครับ อืม อืม สดชื่นจังเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูภูเขาในทะเลไกลๆโน่นนะครับ โน่นอืม ครับท่านผู้ชมผมก็อยู่บนยอดเขามัดซีครับ ภูเขาที่เป็นสัญลักษณ์เลยล่ะใครมาเที่ยวชุมพรก็ต้องมาเขานี้ ทางขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมมันค่อนข้างชันมากนะครับเพราะนั้นถ้ารถ ถ้ารถไม่แรงพอแล้วคนขับไม่เก่งนี่ก็ <laughs> น่าจะอันตรายนะผมว่ามันชันมากเลยทีเดียวล่ะก็ขึ้นมาก็เสียวๆแต่ผมไม่ได้ขับเองให้มนตรีเขาขับแต่ว่ารถก็ค่อนข้างใหม่แล้วครับก็เลย สบายใจนิดหน่อยนะฮะต้องดูเบรกดูอะไรให้ดีบนยอดเขานี่ก็มีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามยามเช้าแบบนี้ตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงฮะ อากาศดีมากบนยอดเขานี่ครับ เดี๋ยวจะไปต่อนะครับจะไปศาลกรมหลวงชุมพร นะครับ ซึ่งอยู่ที่หาดทรายรีครับท่านผู้ชม ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ขาลงเขานี่จะต้องถ่ายท่านผู้ชมดูล่ะ
ดังที่กล่าวไว้ตอนต้นแล้วนะครับว่าทางลงเนี่ยทางขึ้นทางลงเนี่ยมันค่อนข้างชันมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว
ตอนนี้ร้านกาแฟเขาก็เปิดแล้ว แต่ว่า ไปนั่งกิน <laughs> ยังไม่ยังไม่อุดหนุนเขาดีกว่า <coughs>
พอร้านกาแฟเปิดก็เปลี่ยนใจจะเปลี่ยนลงไปดื่มกาแฟข้างล่างแทนละครับที่หาดทรายรีเขาถึงบอกว่าใจคนเนี่ยวกวนดุจดังสายน้ำเชี่ยวเปลี่ยนแปลงโลดแล่นเลี้ยวเรื่อยไปเนี่ยนะครับเนี่ยฮะก็มาถึงหาดทรายรีแล้วล่ะครับโหตรงนี้ตรงหน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์วิวทะเลสวยมากนะครับนี่ก็สายขึ้นมาแล้วนะครับได้กินหมูปิ้งได้กินกาแฟมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ย้อนภาพมาให้ดูตอนขับรถลงนะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกนะครับขาขึ้นเนี่ยมือสั่นไม่กล้าถ่ายนะครับพอขาลงอ่ะใจดีขึ้นมาหน่อยอ่ะลองหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วกันนะครับว่าทางเนี่ยมันลาดชันแบบไหนนะครับท่านผู้ชมถ้าฝนตกลื่นๆเนี่ยคงไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าขับไม่เก่งหรือรถสมรรถนะสมรรถนะไม่ดีเนี่ยก็จะอันตรายทีเดียวนะครับเพราะทางก็ไม่ค่อยได้กว้างมากนะครับทางลาดชันแต่ว่าเป็นทางคอนกรีตครับท่านผู้ชมมนตรีก็ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่มากเลยทีเดียวผมก็โอ้อะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปก็แล้วกันครับก็ สองสาม ตลบก็ถึงข้างล่างแล้วล่ะครับ จากจุดชมวิวนี้เราจะไปที่หาดทรายรีครับท่านผู้ชมจะไปศาลสมเด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่นะครับท่านมาสิ้นพระชนม์ที่หาดทรายรีนี่แหละครับพระตำหนักท่านอยู่ตรงนี้ ท่านสมเด็จเตี่ยเนี่ยท่านก็เป็นหมอด้วยนะครับเป็นหมอแพทย์แผนไทยเขาเลยเรียกกันส่วนใหญ่ว่าหมอพร ที่คอยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านโดยไม่คิดค่ายา ทำให้พระองค์เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป นับตั้งแต่เมื่อครั้งที่พระองค์เนี่ยยังมีพระชนชีพ มาจวบถึงปัจจุบันนับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีขึ้นชื่อเรื่องสุขภาพนะฮะก็คือใครมาไหว้ศาลกรมหลวงชุมพรนะก็จะขอเรื่องสุขภาพท่านกรมหลวงชุมพรนะท่านมีพระอาจารย์ก็คือหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนู่นนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมี หลวงปู่สุขด้วยนะครับ อันนี้ก็ ผ่านทะเลอีกครั้งหนึ่งแล้วครับก่อนที่จะไปถึง ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ก่อนที่จะถึงศาลก็จะผ่านวัดครับวัดนี้ก็เรียกว่าวัดเขตอุดมศักดิ์ครับ ศาลของสมเด็จเตี่ยนะอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆนะครับใกล้กับพระตำหนักที่ประทับสมัยท่านยังทรง มีพระชนชีพแล้วก็ท่านมาเสด็จมารักษาโรคไข้หวัดใหญ่ที่นี่นะครับ
พระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร เขาแนะนำว่า ถ้าจะไหว้ต้องมาไหว้ ศาลพระอาจารย์ของท่านก่อนนะครับ อืม ท่านกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านมีความ สามารถ ทางด้านไสยศาสตร์ด้วยนะครับ เอ่อแล้วก็มีความสามารถทางด้านแพทย์แผนไทย แล้วก็มีความสามารถทางด้าน ทหารเรือมากๆเลยเป็นพระบิดาแห่งทหารเรือเลยทีเดียวล่ะ ท่านเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัด ชัยนาทครับ ท่านก็แต่งเพลงด้วยนะเพลงลูกประดูนี่แหละที่เขาเปิดอยู่นี่แหละครับโอ้ท่านมีความสามารถท่านเป็น
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มีพระนามเดิมคือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ทรงเป็นต้นราชสกุลอาภากรเป็นพระราชโอรสองค์ที่ยี่สิบแปดในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
หลวงปู่สุขก็มีพระอาจารย์ วัดอื่นด้วยนะครับ พระครูวิมลคุณากรสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ไงหลวงปู่สุข พระอาจารย์ของ กรมหลวงชุมพร เนี่ย รูปปั้นหลวงปู่สุข หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ สมเด็จโต นะครับวัดระฆัง หลวงปู่มั่นวัดป่าสุทธาวาสแล้วก็ครูบาศรีวิชัยวัดดอยสุเทพ ครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมหามเท่าเนี่ยเป็นชาวเมืองชัยนาทโดยกำเนิดนะครับ ก็เป็นนะ เป็นพระอาจารย์ของ กรมหลวงชุมพร มีเรื่องเล่าว่าท่านมีความสามารถทางด้านไสยศาสตร์นะ เสกคนเป็นจระเข้ได้อะ <laughs> เสกหัวปลีเป็นกระต่าย หลวงพ่อเงิน พระอาจารย์เสาวัดเลียบ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทิมวัดทหารไร่นะครับจังหวัดระยองนี่ครับ ขอนมัสการท่านผู้ชมก็มี ทหารเรืออยู่ ตรงนี้ก็วิวสวยมากเลยครับหาดทรายรีเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องแล้วกันนะครับเพื่อซูมได้นะครับ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยเป็นเจ้านายพระองค์แรกที่สำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือนะท่านจบจากประเทศอังกฤษโน่น พระองค์ทรงมีจุดประสงค์อันดับแรกที่จะฝึกให้กับทหารเรือไทยเนี่ยเดินเรือทะเลได้อย่าง เอ่ออย่างชาวจากต่างประเทศนะครับ ท่านเคยเป็นผู้บังคับการเรือ เอ่อเรือหลวงพระร่วงนะครับจากประเทศอังกฤษเนี่ยขับเรือมาเองเลย พระองค์เนี่ยประชวรและก็สิ้นพระชนม์ในขณะที่ประทับอยู่ที่หาดทรายรีแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่เอ่อสิบเก้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นะครับก็ท่านเอ่อประทับอยู่ที่นี่ ท่านทรงเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ท่านอายุไม่เยอะนะครับก็นั่นแหละสมัยโบราณเนี่ยนะครับสมัยนู้นเนี่ยการรักษาโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ดีมากท่านผู้ชมเหมือนกับช่วงนี้ที่ช่วงแรกๆที่มีการรักษาโควิดไม่ดีมากก็มีการเสียชีวิตกันมากมายเนี่ยนะครับบริเวณศาล นี่นะครับก็จะเห็น ศาลของสมเด็จเตี่ยนะครับ
เขาเรียกกันว่าสมเด็จเตี่ย ผมฟังประวัติท่านแล้วก็ทึ่งในความสามารถนะครับ ท่านเป็นผู้กำเนิดโรงเรียนในเรือ นะ งดนำธูปเทียนเข้ามาไหว้ด้านในนะครับ โอ้ศาลก็แต่งอย่างสวยงามเลยทีเดียวท่านผู้ชม มี หลวงปู่สุขภาพหลวงปู่สุขอยู่ด้านบนนะ อืม มีคนมาบนท่านแล้วก็ สำเร็จตามประสงค์ ก็มาจุดประทัดนะครับ หลวงปู่สุขวัด ขอคารวะนะครับ ท่านมีคุณูปการกับทหารเรือมากๆเลยนะท่านไป เรียนในเรือโน่นน่ะประเทศอังกฤษไปพร้อมกับรัชกาลที่หกนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ
แม้ว่าพระองค์ท่านจะสิ้นพระชนม์มาเป็นเวลานานแล้วก็ตาม แต่พระราชกรณียกิจและคุณงามความดีของพระองค์ที่ทรงมีต่อประเทศชาตินั้น ยังคงจารึกไว้ในความทรงจำของปวงชนชาวไทยอย่างมิรู้ลืมเลือน กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ
เนี่ยท่านให้เรียกตัวท่านเองว่า หมอพรหมอพรก็คือสมเด็จกรมในหลวงชุมพรนะครับ อ่าหรือน้ำมันว่านนะเนี่ย ท่าน ท่านรูปหล่อมากเลยทีเดียวเนี่ย นี่ให้ดูรูปนะ นี่
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาสักการะศาลสมเด็จเตี่ยนะครับที่หาดทรายรีนี้ผมก็มาทำหน้าที่แทนนะครับแล้วก็อนุโมทนาสำหรับทุกๆท่านด้วยนะครับนำความดีความบุญกุศลที่ได้มาครั้งนี้แด่ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มาสำหรับตัวกับผมเองก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกของชีวิตแหละครับก็ดีใจมากเลยที่ได้มาสักการะศาลสมเด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ทั่วประเทศก็มีอยู่ถึงสองร้อยกว่าแห่งนะครับท่านก็ไปสักการะที่อื่นก็ได้นะครับแต่ที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่สำคัญ
ครับท่านผู้ชมผมก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากเลยได้มานมัสการ
มาก
ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ยินพระเกียรติคุณมาอย่างยาวนานนะครับ ในความพระปรีชาสามารถ ในด้าน ในด้านทหารเรือนี่แหละ นะครับแล้วก็ ความศักดิ์สิทธิ์อื่นๆแต่ผมสนใจและศรัทธาในด้านความสามารถในอดีตของท่านนะครับท่านเป็น นะเป็นพระโอรสของรัชกาลที่ รัชกาลที่ห้านะ พระราชโอรสในพระโอรสในเจ้าจอมเอาเป็นว่าท่านก็ ไปศึกษา ทางด้านกองทัพเรือที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมาก็ มาพัฒนากองทัพเรือทหารเรือไทย ท่านมีความสามารถในการ ในการแพทย์นะแพทย์แผนไทย แล้วก็มีความสามารถทางด้านนี่แหละ กองทัพเรือนี่แหละการเดินเรืออ่ะกลับภาพให้ดูนะภาพหาดทรายรี ที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับก็เลยมีความเกี่ยวข้องกับกรมหลวงชุมพร เพราะว่าท่านมาป่วยที่นี่นะ ที่หาดทรายรีนี่แหละเพราะนั้นศาลของท่านก็เลยอยู่ที่ หาดทรายรี โอ้เนี่ย ใหญ่โตสวยงาม ผมมาแต่เช้าก็เพื่อจะได้ไม่ต้องมีคนเยอะนะครับ ขอให้บารมีของท่านจงปกปักรักษา ตัวกับผมแล้วก็ท่านผู้ชมที่ ติดตามนะจงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรง นะ มาที่นี่ก็จะได้ยิน เพลงทหารเรือละครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อแล้วครับโอ้ชื่นชมมีความสุขมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ตอนเช้าอย่างนี้ก็วิวทิวทัศน์สวยงามจริงๆครับ ไปไปต่อนะครับ ศาลกรมหลวงชุมพรสถานที่สิ้นพระชน วงเล็บว่าเรือนมะลึกตะกะ นะครับ ก็ท่านมาสิ้นพระชนที่นี่แหละด้วย
ทางด้านล่างก็จะมีศาลอีกหนึ่งศาลนะครับศาลตรงนี้คือเรือนตรงนี้ท่านมาสิ้นพระชนบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็อ๋อนี่ก็เป็นเรือรบหลวงชุมพรครับอยู่ทางด้านล่างเก็บไว้เป็นอนุอนุสาวรีย์